ไว้ฮอน ครับคือถนนสายนี่มันทางเป็นหลุมเป็นบ่อนี่อยากให้หน่วยงานรับผิดชอบของอบจนะมาซ่อมแซมถนนสายบ้านคำกั้งโคกกลางหินลาดเล่ากลาง เพิ่นบ่มาดูแลตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบขึ้นไปพุ่นละจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็สี่สิบเก้าปีนี่ ยังเป็นหลุมอยู่คือเก่า
ยังบ่ทันได้อีหยัง
ต้องมาดูแลถนนสายนี้นะครับเด้อเพราะว่าพี่น้องเขาไปมารถล่มหลายเทื่อแล้วนี่ บ่มีผู้รับผิดชอบเลยถนนสาย คำกั้งโคกกลาง พ่อบอกว่า
ดูแลทางเส้นนี้ ปีสองพันห้าร้อยสิบ บ่มีหน่วยงานใดมาดูแล สี่สิบเก้าปีแล้วบอกแม่นบ่ สี่สิบเก้าปีแล้วบ่มีผู้หน่วยงานใดมาดูแลจักเทีย มันทางหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อ รถล้มหลายเทียแล้ว อาจจะ เอาเขาตายแล้ว
จ้ะดิฉันนางร่วมน้ำบรรดาก็อยู่บ้านนี่มาหลายปีแล้วค่ะก็เห็นทางเส้นนี้ ลำบากค่ะ ไปมากก็บ่สะดวก ให้บ้านไปวัดไปว่าวัดอยู่พุ่นบ้านโคกกลางนะคะไปก็ยาก ฝนตกฝนลิ้นก็ปู้ยลำบากค่ะ อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนี่ค่ะ มารับผิดชอบให้แน่จักเป็นหน่วยงานใดล่ะ แต่เก่าว่ารปชนี่เพิ่นโอนให้อบจบอกก็บ่เห็นมาจักเทื่อค่ะ อยากได้ทางลาดยาง <laughs> มันสิไปมาสะดวกค่ะ
ครับ ผมนายสมชายคำนนท์ อยู่บ้านคำกั้งหมู่เจ็ด คือถนนสายนี้นะครับ มันเดือดร้อนมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบ เดี๋ยวนี้ก็ได้สี่สิบเก้าปีนี่หน่วยงานของที่แรกมันเป็นถนนรอบส มอบหมายให้ ไอ้ถนนไอ้พวกอบจแต่ว่าอบจบ่มาดูแลนะครับงบประมาณทั้งสิ้นตกมาทุกปีแต่ว่าบ่มาเบิ่ง
อืม
จะไม่รู้ว่าหน่วยงานนี่มันจะเฮ็ดจังไดนะครับ ผมเลยอยากให้ออกมาลาดยางสายคำกั้งโคกกลาง หินลาดเล่ากลาง นะครับ ถนนสายนี้มันลำบากอีหลีนะครับ
เออ
สี่สิบเก้าปีนี่จากเพิ่นไปอยู่ไสนะครับ งบประมาณเพราะว่ามาเทื่อละสี่สิบล้านสามสิบสามสิบล้านนะครับบ่เห็นมาพัฒนาให้นะครับ
เออค่าภาษีคือต้องให้สู้ปีบัดนี้
พ่อบอกซ้ำนี่นะ